มาต่อกันครับ ชนิดที่สองนะครับ เป็น cliché คอร์ดแบบคอร์ด major package นะครับ ก็จะแบ่งเป็นฟอร์มสาย หก กับฟอร์มสาย ห้า นะครับ โอเค มาลองคอร์ดฟอร์มสาย หก กันก่อน สมมุติผมยกตัวอย่างเป็นคอร์ด G แล้วกัน เป็น major นะครับ ฟอร์มสาย หก แบบนี้ โอเค คราวนี้ major คอร์ด cliché เนี่ย มันจะไม่เหมือน minor minor ก็คือโน้ตเนี่ยมันจะถอยหลังนะครับ ลงต่ำทีละหนึ่งช่อง แต่ถ้าเป็น major โน้ตมันจะสูงขึ้นทีละหนึ่งช่องนะครับ จะตรงกันข้ามกัน คราวนี้โน้ตตัวไหนที่จะเสียงสูงขึ้น แล้วก็เป็นสายสองนะครับโอเคสำหรับฟอร์มสายหกนะครับ อันนี้ก็จะสูงขึ้นแบบนี้ ก็จะกลายเป็น ก็จะเป็น G aug นะครับ หรือ G บวกนะครับ เสร็จต่อไปเป็น G หก โน้ตตัวนี้ก็สูงขึ้น ก็จะไปเป็นแบบ อ่า สายที่ห้าเนี่ยเราจะโดนเนื้อหนังของนิ้วชี้อุดไว้ตลอดนะครับ โอเค เป็น จี หก แล้วก็ สายหนึ่งเนี่ยเราก็จะโดนเนื้อหนังของ นิ้วชี้นะครับ ตรงประมาณนี้อุดเอาไว้นะครับ อ่า จะมีมีเสียง เสร็จต่อไปคอร์ดสุดท้ายคอร์ดที่สี่ก็จะเป็น G dominant เจ็ด หรือ จี เจ็ด นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ก็ทาบไปเลย แต่นิ้วก้อยก็จะยื่นออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค มาลองดูกันครับ one two three ไป อ่า มาจบที่ C คราวนี้มาคอร์ด cliché นะครับ แต่ว่าไส้ในและเบสเนี่ยเราจะเลื่อนสูงขึ้นมาทั้งสองโน้ตเลย จะเป็นอย่างนี้นะครับ เริ่มที่คอร์ด major ฟอร์มสายหกก่อน คราวนี้ไส้ในก็คือตัวนี้สูงขึ้น แล้วเบสก็สูงขึ้นด้วย ก็จะกลายเป็นแบบนี้ วิธีจับก็ง่ายๆ คิดง่ายๆ ก็คือโฟกัสที่นิ้วกลางตรงนี้นะครับ แล้วเอานิ้วชี้มาแทน แล้วก็ทาบทั้งสองสายคือสายสอง สายสาม แล้วก็นิ้วกลางมาสายสี่ นิ้วนางสายห้า เสียงก็จะออกแค่สี่สายนี้นะครับ สี่สายห้า สายสี่ สายสาม สายสองนะครับ โอเค นี่คือ G aug นะครับ หรือ G บวก ต่อไปก็จะเป็น อ่า จี หก นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ จากนี้นะครับ เอานิ้วนางลงมาสายสอง อันนี้ไม่ทาบแล้ว ส่วนนิ้วก้อยจะยื่นมาที่สายห้า เว้นช่องหนึ่งนะครับ จี หก เสร็จ พอ จี หก เสร็จปุ๊บ ต่อไปเป็น G dom มองตรงนี้นะครับ เอานิ้วนางมากดแทน นิ้วก้อย นิ้วกลาง นิ้วชี้ แบบนี้ โอเค ก็จะทั้งสองโน้ตก็จะเลื่อนมา โอเค มาลองดูกันครับ one two three ไป อีกรอบนะครับ